รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
เอาผู้แข่งขันคนต่อไปดีกว่านะครับเธอเป็นสัตวแพทย์สาวสวยไปพบกับคุณเพชรครับ เป็นสัตวแพทย์นะคุณเพชรแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะชื่อเพชรนะคะนางสาวศิริพรสุกเกษมสุวรรณค่ะอายุ25 ปีค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนสัตวแพทย์ แล้วก็จบจากที่ไหนมาคะ
ก็ตอนนี้นะคะก็จบมาจากคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วตอนนี้ทำงานที่ไหนคะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เจริญสุข
อยู่ตรงไหนคะ
แถวทองหล่อเอกมัยค่ะ
เหล่าดาราของเรามีใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างครับ
มีค่ะ
เลี้ยงอะไรคะ
มีกระต่ายมีแมวมีหมาค่ะ
เลี้ยงหลายอย่างเลย
ผมเลี้ยงแมวเลี้ยงเต่า
คุณดาวเลี้ยงเต่าด้วยเหรอครับ
ครับแมวเต่า
เลี้ยงไว้ใต้จักรแล้ครับเต่า
แต่เต่าเนี่ยเป็นเต่าที่ไม่ได้จะเลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงเอาไว้
อ้าวยังไง
ทำไมอ่ะ
คือเต่าเขาอยู่บนทางด่วนแล้วผมกลัวรถจะนั่น ผมก็เลย
เก็บมา
ใครเอาเต่าไปปล่อยทางด่วนเนี่ย
ได้ด้วย
เดี๋ยวมันขึ้นไปได้ไงลูกคนเอาไปปล่อยเหรอหรือไง
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับผมก็ลงจากรถเลยผมลงรถปิดประตูผมวิ่งไปเลย วิ่งไปได้ครึ่งทางเหนื่อยรถขับได้นี่ครับ
ย้อนกลับไปเอารถใหม่ วิ่งมาได้ขับครึ่งทางเพราะรถขับได้เนี่ยย้อนกลับไปเอารถขับมาใหม่
ผมก็เลยเอางี้แล้วกันถ้าจะไปอยู่ด้วยกันบอกแล้วกัน
คุยกับเต่ารู้
ผมก็เลยถ้าเกิดว่า
คุยกับเต่าเหรอคุยกับเต่าเหรอ
ถ้าจะไปอยู่ด้วยกันขึ้นรถเลย
แล้วเต่าตอบว่าไง
ผมอุ้มขึ้นรถเลย
เต่าไม่ตอบอะไรเหรอ
ไม่ตอบ
ออกมาแบบทำอย่างเงี้ยครับคุณตั๊กประมาณเงี้ย ผมก็คิดว่าเขาคงจะไปกับเรา
แล้วคุณให้อะไรเต่ากินครับ
ผมก็เลย ซื้อผักบุ้ง ซื้อแตงโมซื้อผักบุ้งซื้อสารพัดเลย แช่ตู้เย็น
ให้เต่ากินนะ
ไม่ได้เต่า
เต่าก็รอกินมึงก็ไปแช่ตู้เย็น
ผมว่าเราเสียเวลาไปกับเต่าดาวนี่มากมายทีเดียวนะครับ เต่า
คนอื่นเลี้ยงอะไรเปล่าอ่ะ
ผมเลี้ยงไก่ครับ ชอบเลี้ยงนกแก้วกับเลี้ยงไก่ แล้วเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแบบสนิทกว่าหมาอีกอะฮะจะให้นอนด้วยเลย
ไก่เหรอ
ไก่ครับ
ไก่ไม่เอือคะ
เต็มเลยครับเช้ามาเนี่ยทุกแขนเราเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมว่าถ้าเลี้ยงสุนัขส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดนิยมที่สุดอาหารชนิดใดสุนัขกินได้อะไรห้ามกินรู้บ้างปะ
อยากรู้อยากรู้พี่
ถ้างั้นเรามาเล่นเกมสนุกกันดีกว่าขอโจทย์เลยครับ อาหารชนิดใด ห้ามสุนัขกินครับ
หนูเล่นด้วยนะ
เล่นด้วย
เอาเอ
องุ่นหนึ่งแล้ว
ผมอาหารแมว
อาหารแมว
แมวเหมือนกัน C
องุ่นกินไม่ได้ครับ มันมีผลกับการระบบหายใจทางปอดครับ ถ้าองุ่น
องุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
รู้เลยเหรอ
ผมหมอเคยบอก
เฉลย
ตอบเฉลยดีกว่าหมอเราอย่าเสียเวลา
ค่ะจริงๆนะคะข้อนี้ที่ถูกที่สุดก็คือเรื่องขององุ่นนะคะองุ่นแล้วก็ลูกเกดด้วยนะคะจริงๆมันจะมีในสุนัขบางตัวมันจะมีในองุ่นมันจะมีสารแทนนินนะคะซึ่งในสุนัขเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ในบางตัวเท่านั้นนะคะซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะมีผลทำให้มีปัญหาต่อเรื่องไตตามมามีทำให้เกิดไตวายตามมาได้
โอ้ ดีนะเป็นความรู้ดีด้วย
อ้าวข้อ2ครับข้อต่อไปดีกว่า
ข้อต่อไป
อาหารชนิดใดห้ามสุนัขกินอีกแล้วครับ A แซลมอน B ผักโขมอบชีส C นม
นมอะไรอะคะนมธรรมดา
นมวัว
นมวัวตอบนมวัวค่ะ
นมสุนัขกินนมห้ามกินนม กินได้นมแพะอย่างเดียว นมห้ามกินนม
ชีสนมวัวเหรอโอเค
ผักขมอบชีส
แซลมอน มันไม่สุกมันไม่สุก
อันนี้เขาไม่ได้บอกแซลมอนดิบ
เดากันไปต่างๆนานาอ้าวหมอครับอะไรห้ามทานครับ3อย่างนี้
ข้อนี้ตอบนมนะคะ
มันไม่ย่อยแน่เลย
เพราะว่านมเนี่ย จริงๆในสุนัขตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเขาจะมีน้ำย่อยแลคเตสอยู่นะคะแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยมันจะลดปริมาณลงซึ่งเราเจอเคสค่อนข้างเยอะที่เขาให้หมาแมวที่โตแล้วนะคะกินแล้วทำให้เกิดอาการท้องอืดแล้วก็ท้องเสียตามมานะคะ
แล้วนมแพะได้ไหม
จริงๆถ้าเป็น หมาโตแมวโตก็ห้ามกินอยู่
จริงก็ป่ะอ๋อ
แต่ถ้าไม่กินจะดีกว่านะพี่โน่
ครับผมก็กินอยู่ครับนม
ไม่หมายถึงหมาไม่ถึงหมา ของพี่ไม่ได้กินนมกล่องนี่
ครับผม ข้อ3ครับ อาหารชนิดใดห้ามสุนัขกินอีกแล้วเนื้อชาบูชาบูอู๊ดเป็นต่อ
โอ้ยคนนี้เราตอบพร้อมกันไหมอ่ะ
บีกระเทียม
1 2 3หมูหันครัวลุงรงค์
อ๋อหมูเดี๋ยวนะที่คุณพูดต่อกันพร้อมกันหมายถึงว่า หมูหันครัวลุงรงค์นี่หมาไม่เกิดครับ อะไรนะ
เพราะมันบอกว่าจะพูดพร้อมกันนะเราไม่เห็นไอ้ข้อ C เราเห็นข้อ A เราจะพูดพร้อมกับมันเลยว่า เนื้อชาบูแต่มันไปหมูหันก่อนแล้ว
ผมเอง
อ้าวจริงๆแล้วคืออะไรครับที่ห้ามทาน
ค่ะเพราะว่าตัวกระเทียมนะคะที่ห้ามทานเนื่องจากมีสารกำมะถันค่อนข้างเยอะคือเราเจอปัญหานี้ เจอบ่อยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเอาอาหารขนให้สุนัขกิน ซึ่งไอตัวกำมะถันเนี่ยจะทำให้มีผลต่อเม็ดเลือดแดงทำให้เลือดจางได้ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ให้ไว้ 5,000 บาทก่อน วงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนครับ เจอกระรอกน้อยเข้าไปแล้ววันนี้ คุณเพชรจะร้องเพลงอะไร
จงรักค่ะ
โอ้วันนี้มาแนวลูกกรุงลูกกรุง แล้วออฟเราจะร้องเพลงอะไร
ถ้าจงรักแบบนี้อยู่ห่างๆกันเมื่อไหร่ออฟจะเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ
โอ้โห อ้าวได้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเริ่มกันจากหมอเพชรนะครับกับจงรักครับ
วันนี้เป็นศึกระหว่างสัตวแพทย์ปะทะกระรอกน้อยใครจะเป็นฝ่ายสื่ออารมณ์เพลงได้ดีกว่ากันช่วงหน้ารู้แน่นอน